เมื่อมองจากภูเขาบนยอดมณฑปเนี่ยนะครับ มองไปทางหน้าต่างก็จะเห็นทะเล ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณสัก5 โมงเย็นแล้วล่ะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกทะเลแล้วล่ะครับ ที่วัด พระพุทธบาทเขาบางทรายครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ท่านผู้ชม ใครจะคิดว่าชลบุรีนั้นมีแต่ทะเล ไม่มีนะครับ ชลบุรีมีภูเขา มีวัดเก่าแก่ชื่อวัดพระพุทธบาทเขาบางทรายครับ อยู่ที่ เมืองชลนี่แหละครับ ถ้าขับรถเรียบทะเลเนี่ยเราก็จะเห็นมณฑปอยู่บนยอดเขามีทางขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะครับ วันนี้ผม จะพาท่านผู้ชมไปชมพระอาทิตย์ตกบน ยอดเขาพระพุทธบาทเขาบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับท่านผู้ชม วัดเขาบางทรายหรือวัดเขาพระพุทธบาทบางทรายเนี่ยมีประวัติกล่าวกันว่าพระมหากษัตริย์ผู้ครองกรุงศรีอยุธยาเป็นผู้สร้างขึ้นระหว่างปีโน่นเนี่ยพ.ศ. 2249 ถึงพ.ศ. 2275 ปีนี้มันก็ 2,500 แล้วก็มันก็ 300 กว่าปีมาแล้วครับ เป็นพระอารามหลวงที่มีความรุ่งเรืองอยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาก็กลายเป็นวัดร้างจนในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ก็ทรงโปรดให้สมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาประยุรวงศ์ดิษฐ์บุญนาค ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเจ้าพระยาพระคลัง ที่สมุหกลาโหม ยกทัพไปปราบอั้งยี่ที่วัดคงคาลัย ตำบลบางทราย อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันวัดคงคาลัยเป็นที่ตั้งของตลาดสดบางทราย ก็เหลือเพียงศาลและก็ป้ายชื่อวัดเท่านั้น เจ้าพระยาพระคลังนั้นได้มีบัญชาให้ปลัดทัพสถาปนาวัดเขาบางทรายขึ้นใหม่ ตั้งวัดเมื่อปีพ.ศ. 2384 ได้รับพระราชทานนามว่าวิสุงคามสีมา เมื่อปีพ.ศ. 2389 ด้านบนเนี่ยนะครับก็จะมีพระพุทธบาทอยู่2รอย แล้วภายในพระอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปอยู่3องค์ มีหลวงพ่อโสธรแล้วก็พระเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยา อีกนะครับเนี่ยมีรอยพระพุทธบาทแต่2รอยอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็นี่หลวงพ่อโสธร มณฑปเนี่ยตั้งอยู่ถ้าขับรถผ่านไปทางถนนเรียบทะเลเนี่ยเมื่อแหงนมองไปทางด้านซ้ายถ้าไปจากกรุงเทพเนี่ยก็จะเห็นมณฑปพระพุทธบาทเขาบางทรายเนี่ยตั้งอยู่บนยอดเขาบางทรายนะครับก่อนที่จะเข้าเมืองชลบุรีนี่แหละครับยามเย็นพระอาทิตย์ตกอย่างนี้สวยงามมากเลยทีเดียวท่านผู้ชม ผมว่านะครับผมก็อยู่เมืองชลมานานแล้วครับเพิ่งเคยขึ้นมาเนี่ยแหละครับเราสามารถที่จะขับรถขึ้นไป ทางด้านโรงเรียนเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปบนยอดเขา ที่ตั้งของมณฑปได้แต่ถ้าจะเดินทางบันไดขึ้นไปก็ได้นะครับเดินขึ้นไปทางโรงเรียนวัดเขาบางทรายนั่นแหละ นะครับวิวทิวทัศน์ยามเย็นเนี่ยสวยงามมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมนี่ก็เป็นวิวที่แปลกตา ชลบุรีไม่ได้มีแต่ทะเลนะครับมีภูเขามีน้ำตกแล้วก็มี วัดเก่าแก่วัดเขาพระพุทธบาทเขาบางทรายครับท่านผู้ชม บนยอดเขาเนี่ยก็ยังมีป่าไม้ที่ยังอุดมสมบูรณ์เป็นป่าโปร่งช่วงนี้ป่าผลัดใบหมดแล้วครับก็จะเห็นดอกไม้บานบนยอดเขาอันนี้ครับเนี่ยมองวิวลงไปก็จะเห็น เมืองชลบุรีตั้งแต่เนี่ยนะครับเข้าเมืองด้านล่างนั้นเป็นโรงเรียนนะครับสุขบดครับโรงเรียนวัดเขาบางทรายมองไปโน่นทะเลครับเนี่ยเขาบางทรายแล้วก็ทะเลอ่าวไทยมีถนน ถนนเลียบทะเลนะครับโน่นอ่ะไปไกลๆเลียบทะเลไปขึ้นนู่นเลยครับอ่างศิลาโน่นนะครับนี่มองอยู่บนยอดมณฑปนะครับท่านผู้ชมก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแต่ว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับ PM 2.5 ค่อนข้างเยอะ PM 2.5 เนี่ยก็แผ่มาจนถึงชลบุรีนะครับ ในช่วงอ่าวไทยเนี่ยช่วงนี้นะครับก็ฤดูหนาวมกราคมวันที่15เนี่ยนะครับ PM 2.5 ก็ค่อนข้างเยอะทางด้านซ้ายเนี่ยจะมี เนี่ยนะครับมีมณฑปพระนอนด้วยนะครับพระพุทธไสยาสน์เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปอันนี้บนยอดเขาจะมีดอกไม้บานอยู่นะครับเป็นดอกสีเหลือง ก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับฟ้าสีครามตัดกับดอกไม้สีเหลืองเนี่ยครับมณฑป อันนี้มีสองศาลานะครับอันนั้นยอดสูงนั่นคือ มณฑปพระพุทธบาทนะครับ
ยามเย็นครับบนยอดเขาวัดเขาบางทรายเนี่ย ที่เนี่ย คนเมืองชลก็อาจจะไม่ค่อยได้ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ผมก็อยู่เมืองชลมาตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> ก็เพิ่งขึ้นมานี่แหละเป็นครั้งแรก ผมเป็นนกเอี้ยงเลย ผมเป็นนกเอี้ยงเลย ครับ นี่ครับเนี่ยจะเห็นทะเลอยู่ทางด้านหลังนะครับ นี่ ยามนี้พระอาทิตย์จะตกน้ำแล้วครับ นะเดี๋ยวผมพาไปไหว้พระในมณฑปนะครับ นี่เข้าไปไหว้ในมณฑปบนยอดเขาบางทรายนี่ครับ ก็ต้องถอดรองเท้าก่อนละครับที่จะเข้าไปในมณฑป โอ้โหมีกลิ่นธูปกลิ่นเทียมกลิ่นเทียนนะครับ มีพระพุทธโสธรมีรอยพระพุทธบาท หลวงพ่อโสธร แล้วก็อันนี้ทอธง อักษรย่อทอธง เป็นพระพุทธรูปที่ปางน่าจะ โบราณทีเดียวนะครับแต่มีอักษรย่อว่าทอธงผมไม่เข้าใจ อันนี้ก็เป็น พระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง และก็มีรอยพระพุทธบาทจำลอง นี่ครับ รอยพระพุทธบาทจำลอง คาถาบูชาพระพุทธบาทตั้งนะโมสามจบวันทามิพุทธังภวะปะ ปาระตินนัง ติโลกะเกตุงติกะเวกะนาถัง โยโลกะเสโถสกลังกิเลสังเฉตวานะโพเท สิชนังอนันตัง ก็ยาวทีเดียวนะครับ สาธุสาธุอันนี้ก็เป็นอีกรอยพระพุทธบาทอีกรอยหนึ่งนะครับ มีพระพุทธรูปอยู่3องค์แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทอยู่2รอยครับ อันนี้ก็เมื่อมองออกไป ทางด้านทะเล สวยงามครับ บนยอดเขา วัดบางทรายนี่ก็ต้นไม้เยอะทีเดียวตอนนี้มันหน้าแล้งอ่ะเดือนมกรากลางเดือนแล้ว15 มกราแล้ววันนี้ต้นไม้ก็ผลัดใบหมดแล้วครับ แต่สิ่งที่สวยงามมากเลยก็คือวิวพระอาทิตย์ที่จะตกทะเลนั่นแหละครับ สวยมาก ครับ หมอกควัน PM 2.5 ครับเต็มเลย ในทะเลอ่าวไทยก็เยอะ ใครจะคิดว่าอยู่ริมทะเลแล้วปราศจาก PM 2.5 เยอะนะครับ เนี่ยนั่นสะพานที่ยื่นลงไปในทะเลครับ ใกล้ๆกับมณฑปพระพุทธบาทนะครับ ก็จะมีมณฑปของพระนอนครับ พระพุทธไสยาสน์ ลืมตานะครับ สร้างพ.ศ. 2526 ซ่อมนะซ่อมไม่ใช่สร้าง ซ่อม 2526 ก็คือมันเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ